ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อัจฉริยะเชื่อ มือถือแซนกระติก มีอะไรน่าสงสัยก่อนแม่แตงโมถอนฟ้อง อัจฉริยะเชื่อมือถือแซนกระติก มีอะไรน่าสงสัยถึงไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบถึงสองครั้ง ก่อนมีข่าวแม่แตงโมถอนฟ้อง วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า มีรายงานว่าแม่แตงโมได้ยื่นหนังสือถอนฟ้องคดีแตงโมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยได้ถอนฟ้องเมื่อสองวันที่ผ่านมา ทั้งนี้ศาลจังหวัดนนทบุรีมีการนัดไต่สวนคำฟ้องในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้จะยุติลงเมื่อมีการถอนฟ้อง ซึ่งเมื่อวานนี้ หก กรกฎาคม สองห้าหกห้า นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ให้สัมภาษณ์ว่าพนักงานสอบสวนให้คนบนเรือแซนกระติกส่งมอบโทรศัพท์มือถือเพื่อนำไปตรวจสอบข้อมูล แต่ทั้งสองไม่ยอมส่งมอบให้ จึงมีความผิดมาตรา หนึ่งหกเก้า ซึ่งมีอัตราโทษจำคุก สาม เดือน ปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท ผมจึงมาร้องให้มีการสอบสวนตามมาตรา หนึ่งหกเก้า ที่เขาขัดคำสั่งพนักงานอัยการมาตรา หนึ่งสี่สาม ก หากไม่ดำเนิน ผมก็จะมาดำเนินการกล่าวโทษตำรวจ ยี่สิบ นาย มือถือที่สงสัยเชื่อว่ามี เพราะพนักงานอัยการเขามีความสงสัยว่ามือถือทั้งสองคนเขาให้ปอท.เป็นคนทำ ตำรวจส่งให้ปอท.มันมีข้อมูลบางอย่างที่ถูกลบไป ท่านพนักงานอัยการก็อยากให้หน่วยงานกลางกระทรวงยุติธรรม มากู้ข้อมูลและตรวจสอบใหม่อีกครั้ง เพื่อสิ้นสงสัยเรื่องเหตุการณ์บนเรือต่างๆ เพราะสิ่งที่ร้องขอให้ตรวจสอบคือก่อนเกิดเหตุ วันเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ ที่เป็นสาระสำคัญของคดีนี้ แต่ถ้าเขาจะมาอ้างสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ เขาอ้างไม่ได้ เพราะมันเป็นความผิดตามกฎหมาย แต่หากข้อมูลมือถือของสองคนนี้ไม่มีอะไรควรส่งมอบ ไม่ควรอ้างสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ เพราะพนักงานต้องปฏิบัติตามคำสั่ง มาตรา หนึ่งสี่สาม วงเล็บก ที่เป็นคำสั่งของอัยการ หากไม่ปฏิบัติตามจะโดนมาตรา หนึ่งหกเก้า เขาเป็นคนปล่อยมือถือให้แต่แรก หลายคดีจะเห็นว่าการคืนมือถือต้องให้ศาลเป็นผู้ตัดสินก่อน ถ้าไม่ตรวจมือถือก็ไม่สามารถสั่งดำเนินคดีได้ มั่นใจว่าเลื่อน พนักงานอัยการคงไม่ยอม ไม่งั้นคงเลื่อนสั่งฟ้องออกไปอีก เพื่อให้สิ้นสงสัย ถ้าไม่มีอะไร อัยการคงไม่สั่ง ถ้าไม่มีอะไรไม่สั่งมาแน่นอน และมีการสั่งถึงสองครั้งแล้ว เท่าที่จำได้ แต่พนักงานสอบสวนไม่ยอมดำเนินการ วันนี้เราเลยมาดู สองคนไม่ให้ตรวจสอบมือถือแปลว่าคนที่เกี่ยวข้องเป็นคดีทั้งสองคนนี้หรือเปล่า ตอบไม่ได้ ตอบแบบนี้เดี๋ยวโดนฟ้อง มันเสี่ยงฟ้องหมิ่นประมาท เราไม่ตอบดีกว่า แต่เชื่อว่าไม่มีอะไรคงไม่สั่งถึงสองครั้ง แล้วทำไมไม่ให้ ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ